อ่า เราจะไปแวบแรกๆวงสามนะครับ ถ้ามันเหี่ยพวกนี้คือต้องเหี่ยตัวเลยนะ เพราะมันระยะแรงดึงมัน
สวัสดีเพื่อนๆท่านนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะทำการฝึกนะครับ power slide นะครับ เทคนิคการ ใช้เบรกสไลด์นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะ ดูรถตัวเองก่อนนะครับ ว่าจะมีชิ้นส่วนไหน ที่จะเสียนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการพลั้งพลาดขึ้นมาเนี่ย อะไรชิ้นส่วนของรถนะครับ เช่นสปอตไลท์นะครับ ถ้าเวลาเราล้มมาเนี่ย มันจะมีสปอตไลท์อะไรแตกหรือเปล่า หรือว่าชิวหน้านะครับ ถ้าถอดได้ก็ถอดนะครับ เพราะสิ่งพวกนี้เนี่ย มันมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่เราก็กันไว้ก่อนนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญคืออุปกรณ์ safety ของตัวท่านเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อการ์ดหรือว่ารองเท้าหรือว่าถุงมือนะครับ หมวกนะครับ ทุกครั้งที่ออกไปฝึกนะครับ ใส่ให้ครบนะครับ เพราะว่าเวลาเราฝึกเนี่ยเราจะต้องทำเกินตัวนะครับ เพราะมันจะเกิดอันตรายแน่นอนละ เพราะเราจะต้องทำเกินตัวเพื่อให้ได้สิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือเทคนิคนั้นมานะครับ ใจเย็นๆนะครับ อันนี้เป็นคำเตือนนะครับ ใจเย็นๆ อย่ารีบร้อนนะครับ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ไปฝึกใหม่นะครับ ค่อยๆเรียนรู้ให้มันชินกับรถนะครับ โอเคฮะ ก็สำหรับคำเตือนก็มีประมาณนี้นะ ยังไงก็ ไปดูเลยนะครับสำหรับเทคนิควิธีการ
เริ่มต้นนะครับปิด เอ บี เอส แล้วก็ปิด Traction Control นะครับถ้ามีนะฮะ เริ่มจากการกำคลัตช์แล้วก็กดเบรกหลังนะครับเพื่อทำให้ล้อล็อกนะครับ แล้วก็ทำให้ชินนะครับทำให้ตามอาการรถให้ทันนะครับ ใจเย็นๆฝึกท่านี้สำคัญมากนะครับ หักล้อหน้าสวนนะครับเมื่อเมื่อรถเกิดอาการ แล้วนะครับเห็นไหมผมจะหักล้อหน้าสวนนะครับสมมติว่าโค้งซ้ายก็หักขวาสวนนิดหน่อยนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับคือมันจะไม่ล้มถ้าเราหักสวนนะครับ เบรกขวาก็หักสวนซ้ายนะครับ เนี่ยทำท่านี้ให้ชินครับ ตอนแรกๆมันอาจจะจะยังไม่ได้นะครับเลยจุดมั่งจะเลี้ยวตรงนี้แล้วก็ไม่ไม่ลงจุดมั่งนะครับ กำหนดจุดเลี้ยวนะครับแล้วก็พยายามให้มัน เลี้ยวหรือว่าจอดตรงที่เราต้องการนะครับทำอย่างเงี้ยให้ชินก่อนนะครับ แล้วค่อยไป ต่ออีก step หนึ่งนั่นคือการเปิดคันเร่งนะครับ โดยฉับพลันนะครับ โดยปล่อยคลัตช์แบบฉับพลันนะครับ ครับสำหรับท่าทางการขับขี่นะครับ จะได้ทั้งแบบนั่งและแบบยืนนะครับสมมติว่าท่านไหนที่ยืนขี่เนี่ยเก่งๆแล้วนะครับสามารถต่อยอดได้ตามคลิปผมได้เลยนะครับนี่คือการยืนขี่นะครับสมมุติว่าท่านไหนที่ยังยืนขี่ไม่ได้นะครับก็ให้ฝึกนั่งครับจะควบคุมรถได้ง่ายกว่านะครับคือการนั่งขี่นะครับทำให้ชินก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเอน ค่อยๆเพิ่มกำลังให้มันสไลด์เยอะขึ้นนะครับ ครับสำหรับจุดที่จะยากที่สุดนะครับคือจังหวะที่เราเบรกเข้ามาแล้วรถหยุดแล้วเป็นจังหวะเสี้ยววินาทีที่เราต้องเปิดคันเร่งสวน จังหวะตรงนี้ครับเราจะต้อง ตัดต่อคลัตช์ โดยฉับพลันโดยทันทีนะครับ โดยการที่โน้มตัว ไปด้านหน้านะครับของตัวรถนะครับโน้มตัวไปด้านหน้านะครับ น้ำหนักลงเท้าซ้ายหรือเท้าขวานะครับ ก็ได้นะครับ